ครับสวัสดีครับนะ้องมิงลาวานะ้องพระสาพม่ามิงลาวาเนาะยินดีต้อนรับสุปพระสาพม่าวันรามในห้องเรียนขอมผมนี่คือห้องเรียนขอมผมที่อง,งกงามเนะาะจะน้อยได้สร้างสรรค์ไ่้มาจูจุหวัดได้เนาะไดาจะน้อยไสา้างสรรก์ก็รู้สากินสา้งสางสรรค์เนานะ รับรางวัลสู้อยู่จำเนี้นํำเสนอภาษามาคำว่าสู้อยู่จรับรางวัลรับรางวัลสู้จํารับราวัลภาษาามคือสู้อยู่จำสู้อยู่จํไหมสู้อยู่ยไหมไหมทยสการู่จ้ารอรับรางวัลเนาะ

ภาษาพม่าสู้อยู่แม่รับรา,วางวัลรับรา,วางวัลสู้อยู่แม่เนะะาะภาษาพม่าคือสู้อยู่แม่รับรางวัลเนาะเวลาขาเองเน,ะะน,เนะะาะบอกว่าฟังไปดูใบเนาะบอกว่าจะกินคือ มาเที่ยว anyway, พม่าต้องไม่ต้องพึ่งพาใครมาด้วยตัวเองได้เนาะถ้าจะมาเที่ยวพม่าก็คือเนาะมาเที่ยวประเทศเมียนมาได้เนาะก่อนที่เราจะมาเที่ยวเที่ยวประเทศเมียนมาเรามาเรียนภาษาพม่ากันดีกว่าเนาะมาศึกษาภาษาพม่ากันดีกว่าเนาะตรงนู้นใช่ไหมเงี้ยตอนเรียนรู้ยากเลยใช่ใช้ภาษาตีนี้ใช้ภาษาลิลลัยนี้ กินเล็กใสายาใส่เล็ลได้ยเนาะอ,อาหลงกูพิขอบาดนเนาะพิขอบา่าเดภาษาพม่าพิขอบา่ออบาเดภาษาไทยคือเรียนเชิญทุกคนเนาะ Welcome to normal l e g e n ยินดีต้อนรับสุฮะยินดีต้อนรับโจสูวานเอยินดีต้อนรับโจสูวานเ s จูซูบาดเลสามามาที่จูซูบาดเลยภาษาไทยยินดีต้องรับ Away the darkness. Ha! Keep it up until you're as brilliant as me. Ha, no? yeah, of, no? keep it up until you're as brilliant as me ha, we can do it

Really slain. Slain. I Your team destroyed a turret. You destroy the turret. You destroyed the turret. i will drive away the darkness. I will drive away the darkness. บุญบุญขำบุญขำบุญอมมาขำบุญอมขำบุญอมมาขำบุญอมมาขำบุญมองตรงกลาง เนาะคลังคลังคลังขบวนคลังเอามาขมบวนขบวนซาลาพมาอปอ,อมาเนาะจะอินนี่ตัวเนาะ เราลอดเนาะโอ้โหฮิตช็อตเนาะเอฟตีกูอ๋ออลิดีวุนว่นใต้เลยเนาะเอฟตีเหรออลิดีวุ่นใต้เลยเนาะเอฟตีอลิดีวุ่นใต้ จมตีจมตีตัว่าไต่ไข่ไหมเนาะไต่ไข่ไหมไต่ไข่ไหมโจมตีเนาะ không không bốn sáu quên nó ตายเลยเนาะตีอวารีตายาตายแปลว่าตีอเนาะเซราอูตายลูกคนเนาะมีวังชนะมีวังชนะนายบุกสี่สิบสีส่แถวเนาะมีวังชนะนายบุกส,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 สี่สิบสี่แ

ตายน้องเจอสาดอดตายต้องใช้เนตตีรถน้องแตยไลท์ข้ามมันดีกว่าน้องคงไไลท์ตายอ่ะมาคงม่คงม่คงม่คงตีรน้องเฮ้ง เอามาดเเอขลังสองตัวขลังสองตัวขลังสองตัวเนาะขลังสองตัวเขาบนตีบ้างเนาะเอามันดก็โตมามาแล้วพวกลาวีเดนงยนง

เอามาเอมดวเอามว่อขงล่งตัวนี้ข้างลงตัวน้ขางล่างตนหาไหนไหนเออมาถึงปงมาจิ้ป้มโจิิมโป่มโดโดปม่ในป้อม dừng ra chờ gu chờ gu gu dừng lắp chờ bom tài nó có tự tập lại nhở chừng nào gì mà mà con nó mà được con con nó đào nét nó bút tay องนายตันวนี้เนาะชนะเลยเนาะตายไปหนึ่งเนาะตะกรงกีตัวเลยอตายหนึ่งกองกีเลยเนาะตัวสวดาะตะกรงหนึ่งตัวตะกรงสองสตัวนึงกรงเนาะโอเคพระเจ้พาพ่อแม่วันรักขามสวัสดีครับผม